ตอนที่ 47 ฉันเห็นค่านายสูง โจอี้หูก้าวเข้ามาในห้องเรียน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ทันทีที่เห็นเย่เฟิง เขาก็ยิ้มเยาะ ราวกับเหยื่อเดินมาติดกับดักเอง ปกติแล้วเขามักส่งลูกน้องไปจัดการแทน แต่ครั้งนี้เขาจะสั่งสอนด้วยตัวเอง เพราะคิดว่าเย่เฟิงยังไม่รู้จักหลาบจำ นักศึกษาหลายคนที่นั่งดูอยู่ก็ทำหน้าตื่นเต้น พวกเขารู้ดีว่าทุกครั้งที่โจอี้หูลงมือ เหยื่อจะจบลงที่โรงพยาบาลอย่างน้อย1 เดือนขึ้นไป จนถึงขั้นต้องใส่เฝือกขึ้นเวทีรับปริญญา หยุดนะโจอี้หู นี่มันห้องเรียนของเรา นายไม่มีสิทธิ์เข้ามารังแกเพื่อนในชั้น เสียงของเจ้าหรูซีดังกังวานก้องห้อง ร่างบอบบางของเธอรีบก้าวมายืนขวางหน้าเย่เฟิงทันที แววตาของเธอแน่วแน่ไม่หวั่นเกรงต่อบรรยากาศกดดันที่แผ่ออกมาจากร่างใหญ่โตของโจอี้หูเลยแม้แต่น้อย ทั้งห้องถึงกับเงียบงันไปชั่วขณะ ไม่มีใครคิดว่าสาวงามผู้สงบสุขุมจะกล้าลุกขึ้นปกป้องเด็กท้ายห้องอย่างเย่เฟิงถึงเพียงนี้ รูซีอย่าสร้างเรื่องเลย พี่หูแค่อยากสอนเย่เฟิงนิดหน่อย ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเขาเอง หลิงเฟยหลงยิ้มบางๆ น้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเย็นชา เขามองเจ้ารูซีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นเจ้าของ ไม่เคยคิดว่าเธอจะยืนข้างเย่เฟิงเช่นนี้ ความโกรธแค้นจึงก่อตัวขึ้นมาในใจ แต่เขาก็ยังคงเก็บซ่อนเอาไว้ภายใต้รอยยิ้มเสแสร้ง เมื่อเห็นเจ้ารูซีไม่ยอม เขาจึงเอื้อมมือหมายจะดึงแขนเธอออกจากหน้าเย่เฟิง เพื่อนนักศึกษาหลิงเฟยหลง ในฐานะที่นายเป็นความภาคภูมิใจของฉัน นายจะยืนนิ่งดูเพื่อนร่วมชั้นถูกรังแกนั้นหรอ เจ้ารูสีสะบัดมือออก จ้องเขม็งด้วยแววตาไม่พอใจ เธอเคยชื่นชมหลิงเฟยหลงเพราะฝีมือที่ยอดเยี่ยมในการแข่งขัน แต่ตอนนี้กลับเห็นด้านที่แท้จริง เขาเป็นเพียงคนเสแสร้ง รูซีเธอเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่ความผิดของเย่เฟิงที่ไม่รู้จักโต ตอนนี้พี่หูแค่จะช่วยอบรมเขา ถือว่าเป็นโชคดีของเขาตั้งหาก คุณเจ้ารูซีกัดริมฝีปากแน่น ก่อนจะหันไปหาเย่เฟิง รีบหนีไปเลย ฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้ เด็กคนนี้น่าสนใจจริงๆ แถมยังสวยอีกด้วย โจอี้หูหัวเราะเสียงต่ำ แววตาลมเลียจ้องเธอตั้งแต่หัวจดเท้า เขายกมือขึ้นหมายจะแตะใบหน้าของเธอ แต่ก่อนที่มือสกปรกนั้นจะสัมผัสได้ เย่เฟิงก็ก้าวออกมาขวาง พร้อมปัดมือออกอย่างแรง โจอี้หู ถ้าอยากสู้กับฉัน ฉันก็พร้อม แต่ถ้าสู้กันเฉยๆ มันคงไม่สนุกนัก เอาแบบมีเดิมพันดีกว่าเป็นไง ทันใดนั้น บรรยากาศทั้งห้องก็ระเบิดด้วยเสียงฮือฮา นักศึกษาทุกคนเบิกตากว้างด้วยความตลกตึง เย่เฟิง กล้าท้าทายโจอี้หู โจอี้หูคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในชั้นเรียน ชื่อเสียงเรื่องการต่อสู้ของเขาไม่มีใครไม่รู้จัก แม้แต่นักศึกษาสายศิลปะการต่อสู้ก็ต้องยอมถอย แล้วเด็กท้ายห้องที่ไม่เคยโดดเด่นอย่างเย่เฟิงนั้น จะกล้าออกปากท้าเขาได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่าไอเด็กโง่ คิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้ามาท้าเดิมพันกับฉัน โจอี้หูหัวเราะเสียงเยาะ ดวงตาเต็มไปด้วยการดูถูก กฎง่ายๆ ถ้านายแพ้ นายต้องคลานออกจากห้องเรียนนี้ต่อหน้าทุกคน แต่ถ้านายชนะอยากได้อะไรก็ว่ามา นักศึกษาหลายคนถึงกับหลุดหัวเราะ บ้างโห่แซวบ้างส่ายหัว ราวกับกำลังดูการแสดงตลก แต่เย่เฟิงกลับไม่ไหวเอนไปตามเสียงรอบตัว เขายืนมั่นคง จ้องโจอี้หูด้วยสายตาคมกริบ ถ้านายชนะ นายต้องคุกเข่าขอโทษต่อหน้าทุกคน เสียงหัวเราะในห้องเงียบไปเสี้ยววินาที ก่อนจะดังขึ้นอย่างบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม คุกเข่า ฮ่าฮ่าฮ่าหมอนี่ฝันไปแล้วแน่ๆ ใครๆก็รู้ว่าโจอี้หูเก่งที่สุด เย่เฟิงมันเพี้ยนไปแล้ว โจอี้หูหัวเราะเสียงต่ำ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ดี เมื่อแกอยากอับอาย งั้นฉันจะทำให้แกได้สมใจ เขาขยับหัวไหล่ กล้ามเนื้อแน่นเป็นมัดๆ สะท้อนความแข็งแรงราวกับสัตว์ร้าย เสียงก้าวเท้าของเขาหนักหน่วงจนพื้นสั่น ทุกสายตาจับจ้องราวกับกำลังรอชมการประหาร แต่เย่เฟิงกลับยังยืนนิ่ง ใบหน้าเรียบเฉยเหมือนคลื่นทะเลสงบ ดวงตาคมเฉียบที่ไม่สะทกสะท้านต่อแรงกดดันทำให้หลายคนอดรู้สึกหนาวสั่นดึงไม่ได้ โจอี้หูแสยะยิ้ม ก่อนจะพุ่งตัวเข้าหาเย่เฟิงด้วยความเร็วราวกับเสือกระโจน หมัดขวาเหวี่ยงออกเต็มแรง เสียงลมแหกดังวีด หากโดนเต็มๆ กระดูกซี่โครงคงหักไม่ต่ำกว่าสองท่อน ระวังนะ เสียงของเจ้ารูซีดังลั่นใบหน้าซีดเผือด แต่ภาพที่ทุกคนเห็นกลับทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท เย่เฟิงเพียงก้าวข้างครึ่งท่า หลบหมัดนั้นไปได้อย่างง่ายดาย ราวกับเขารู้ล่วงหน้าว่าโจอี้หูจะออกหมัดจากทิศทางใด อะ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ โจอี้หูกัดฟันกรอด เหวี่ยงหมัดซ้ายเสริมทันทีด้วยพลังที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม แต่ก็เหมือนเดิม เย่เฟิงเอนตัวหลบ หมัดเฉียดปลายผมเขาไปเพียงเส้นเดียว นักศึกษาหลายคนเริ่มตะโกนเสียงดัง นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว เย่เฟิงอ่านการเคลื่อนไหวของโจอี้หูได้หมด ไม่น่าเชื่อเลย แต่โจอี้หูยิ่งบ้าคลั่ง เขารวมหมัดไม่หยุดราวกับพายุ แต่ทุกหมัดก็เจอเพียงอากาศ เย่เฟิงก้าวถอยบ้าง หลบเฉียงบ้าง ท่วงท่าดูเรียบง่าย แต่ว่ามั่นคงและเฉียบคม เหมือนนักสู้ที่ผ่านศึกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เหงื่อเริ่มผุดเต็มใบหน้าโจอี้หู ดวงตาเริ่มสั่นไหว นี่ไม่ใช่การต่อสู้ แต่เหมือนเขากำลังเล่นงานเงาของตัวเองที่จับต้องไม่ได้ หมดเวลาแล้ว เย่เฟิงเอ่ยเสียงเรียบ ทันใดนั้น เขาก้าวพริบตาเข้าไปประชิดร่างหายวับแล้วปรากฏขึ้นตรงหน้าโจอี้หู ศอกขวาฟาดใส่ท้องอีกฝ่ายเต็มแรง อ้า อ้า เสียงร้องโหยหวนดังสะท้อนทั่วห้อง โจอี้หูตัวงอทรุดฮวบลงไปกองกับพื้น เหงื่อท่วมตัว ใบหน้าเหเกะ ราวกับอวัยวะภายในถูกบดขยี้ ทั้งห้องเงียบกริบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจของโจอี้หูที่นอนเจ็บปวดอยู่กับพื้น สายตาของนักศึกษาทุกคนเต็มไปด้วยความตลกตึง พวกเขามองเย่เฟิงเหมือนคนแปลกหน้า เด็กท้ายห้องที่ถูกล้อเลียนมาตลอด กลับสามารถล้มโจอี้หูได้ในพริบตาเดียว นี่มันจริงเหรอ โจอี้หูแพ้ ต่อเย่เฟิงเนี่ยนะ ฉันต้องฝันไปแล้วแน่ๆ เสียงซุบซิบดังระงม ความตกใจผสมความหวาดกลัวปกคลุมทั่วห้อง เย่เฟิงมองโจอี้หูที่นอนกุมท้องอยู่ด้วยสายตาเย็นชา ก่อนเอ่ยเสียงเรียบ อย่าลืมสิ่งที่นายพูดไว้ ถ้าแพ้ต้องคุกเข่าขอโทษต่อหน้าทุกคน โจอี้หูกัดฟันแน่น พยายามยันตัวขึ้น แต่ขาไร้เรี่ยวแรง ร่างกายสั่นระริก ความเจ็บปวดทำให้แทบหายใจไม่ออก รีบทำตามที่พูดซะ เย่เฟิงกดเสียงต่ำ น้ำเสียงไม่ดังมาก แต่แฝงแรงกดดัน จนบรรยากาศหนักอึ้ง ทุกสายตาจับจ้องที่โจอี้หู ไม่มีทางหนีไปไหนได้อีกต่อไป สุดท้ายเสียงตุบของการคุกเข่ากระแทกพื้นก็ดังก้องทั่วห้อง โจอี้หูคุกเข่าต่อหน้าเย่เฟิง ใบหน้าแดงก่ำเต็มไปด้วยความอับอายและโกรธแค้น เขากัดฟันพูดเสียงสั่น ขอโทษ ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ทั้งห้องจะระเบิดเสียงตกใจออกมา พระเจ้า เขาคุกเข่าต่อเย่เฟิงจริง ๆ ด้วย ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ แม้แต่เจ้ารูซียังมองเย่เฟิงด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จากความกังวลเป็นความตะลึงปนชื่นชม แสงประกายบางอย่างฉายชัดในดวงตาของเธอ หลิงเฟยหลงที่ยืนออดอกอยู่มุมห้อง สีหน้าเคร่งเครียดลงอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่เคยคิดเลยว่า ตัวไร้ค่าที่เขามองข้ามมาตลอด จะสามารถทำให้โจอี้หูพ่ายแพ้ได้จริง ๆ หลิงเฟยหลงหรี่ตาลงทันที รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาค่อยๆ หายไป กลายเป็นแววตาเย็นเยือกที่ฉายชัดถึงความอาฆาต เขาไม่อาจปล่อยให้เย่เฟิงก้าวขึ้นมามีตัวตนต่อหน้าทุกคนเช่นนี้ได้ น่าสนใจจริง ๆ เย่เฟิง หลิงเฟยหงพึมพำเบาๆ มุมปากยกยิ้มที่แฝงด้วยความหมายลึกซึ้ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความเกลียดชัง โจอี้หูยังคงคุกเข่าอยู่ ใบหน้าแดงก่ำด้วยความอับอาย ความโกรธพลุ่งพล่านในดวงตาเหมือนจะปะทุออกมาได้ทุกเมื่อ แต่เสียงหัวเราะเยาะจากเพื่อนร่วมชั้นรอบๆ ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกถูกเหยียบย่ำ เย่เฟินปรายตามองเขาเพียงครู่เดียว ก่อนหันหลังเดินกลับไปนั่งที่เดิมอย่างสงบ ราวกับเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ไม่คู่ควรให้เสียเวลาคิดมากไปกว่านี้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เย่เฟิงน่าธรรมดาจริง ๆ การเคลื่อนไหวของเขาเรียบง่ายแต่เฉียบคม เหมือนนักสู้ที่ผ่านศึกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ฉันไม่คิดเลยว่าเด็กท้ายห้องจะซ่อนอะไรแบบนี้ไว้ได้ เจ้าหรูซีเดินตรงมาหาเย่เฟิง แววตาที่มองเขาแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง เธอพูดเสียงหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เย่เฟิง ฉันคิดผิดมาตลอด นายไม่ใช่แค่เด็กท้ายห้องอย่างที่ใครๆว่า ฉันเห็นค่านายสูง